เอ๊ะได้แล้ววะรถไฟนี่วะจำได้ว้า
น่าจะรถไฟ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบลงรางแล้ว
แวบ
เฮ้ยอย่าเกาะ ไปทางไหนได้บ้างโอ้มาเรื่อยๆรถไฟ เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ขึ้นได้ไหม
เฮ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ช่วยด้วย โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไง
ดูวันวาระสุดท้ายของมัน
เฮ้ยเร็วเฮ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วดี เดี๋ยว
รถไฟ
โอ้มันมีสองทางเดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่เลยรถไฟ เฮ้ยสัตว์
เรียบร้อย
โคตรเร็วอ่ะแมปหายไปกับหายวับไปกับตา ผมจะไม่ยุ่งฮะผมจะไม่ยุ่ง มึงมากูตามเป็นซอมบี้เลยฮะ ไม่เอาเรื่องนี้เราจะเฮ้ยอย่าอย่า จะล่วงไปอย่างเดียวเลย รถไฟรถไฟ โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเอามันเล่นกูได้ไงมันเล่นกูแล้วติดเสาติดเสา มันเล่นกูแล้วอ้าวเฮ้ยใครดึงใครวะใครดึงใครวะ ไอ้ปล่อย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเนี่ยเอาทางขึ้นอยู่ตรงนี้ดีวะ
เอาไม่ทางขึ้นโอเคโอเค อ้าว เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่เอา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 อุ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยรถไฟไปไหนวะอ๋อมึงต้องตายกับกูมึงต้องตายกับกูมึงอย่าคิดว่าจะรอดมึงต้องไปกับกู มึงต้องไปกับกู เดี๋ยวมึงรอ โอ้โห
อะ
เอาไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไปได้ไงวะ กูอยู่มินเกิน
จักของหู
กูก็ไปหาแต่รถไฟ รู้ว่าจะตายไปหารถไฟเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวขา
จะเอาไว้ ว้าวว้าว
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์กูไปทำเชี่ยอะไรตรงนู้นวะ อะไรวะอ้าว
เดี๋ยวน้ำ
ทดสอบ
ทำไมวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
มัน เอาเป็นอาวุธเหรอ หรือเพื่ออะไร เอามาขวางรถไฟไหมเฮ้ยไอ้สัตว์
เต็มเต็ม
ขวางรถไฟไม่ได้นะท่านผู้ชมฮะ โอ้จริงๆเลย ขึ้นแล้วกูไม่อยู่แล้ว ไอ้แป๊บ โอ้ยตามแล้วโอ้ย ขากูลอยแล้วเอา ทำไปแล้วไลออนคิงเลยฮะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
เอาเฮ้ยลุกลุกลุก
แมบ แมบ
ดังขึ้นดังขึ้น
แต่เดี๋ยวคือทางผิดทาง
เฮ้ยได้ไหมได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นสิโอ้ย
ขึ้นได้แล้วเว้ย โอ้ยังรอดอยู่ฮะยังรอดอยู่
ป้า
อ้าว เฮ้ยรอดเลยเหรอ
เมื่อทำอะไร
พังตัวแบบพัง ไอ้สัสเฮ้ยยังไม่ตายโอ้ยกระดูกหักหมดเลยเฮ้ยลุกไม่ขึ้นเลยโอ้กระดูกหักเลยได้เล่นมาก
รถไฟรถไฟ
รอบต่อไปรถไฟมา
มา
อ๋อมันไอ้เอ้าหาย
ขึ้นโอ้ยขึ้นไปเนี่ยสักที
ว่าขึ้นได้ อ้าว ชิบหาย
ลาก่อน
อุ้ย อ้าว เดี๋ยว กูเป็นอะไร กูยังรอดอยู่ไม่ใช่เหรอ กูมาตายโอ้
ว้าว
ว้าว
ไฟ
นรกละมึงทีนี้
ไฟ ไฟเยอะ
นี่มีแต่ไฟฮะ
ไฟ
อ้าวไปไหนครับไปแล้ว โดนย่างสดซะแล้วตรงนั้นมันคืออะไรตรงกลาง
ที่เลื่อนเหรอเดี๋ยวดูดิ
มันเลื่อนนะ เฮ้ยไอเชียเลือด
เออใช่ด้วยใช่ด้วยเลื่อน
เมียบโอ้โหหนักหนัก เฮ้ยลงไปเกินเลย โดนย่างเลยกู
เนี่ยเนี่ย
เป็นที่ออกกำลังกายครับผมไปวอร์มก่อนนะ
อืม
เฮ้ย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 อย่าไฟอย่าไฟแมว คืออะไรวะ มืดเฮ้ยมันมีใครกำลังเดินออกมา
อืม
โอ้ยสัตว์เกาะมือกูตอนไหนวะ
แหวะ
เออไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ยเกาะไว้เกาะไว้ เกาะ โอ้ยโอ้
ไ
กระชากลงเลยอ่ะโอ้โหจ้ะโอ้อากาศดีจริงๆนะวันนี้
อืม
ใช้ได้เลยทีเดียว
เออมันชมยังไม่ร่วมมือกู
ชิลมากเลย
นี่
ถึงกับหลับเลย ตายหาคาเราบันไดเลยนะ โอ้โหเด่นเด่นโอ้ดิ้นดิ้น
แม่
เฮ้ยทำอะไรโอ้ย โอ้ มึงดึงกูเป็นขนมเลยฮะ โอ้โห ดูมันยกฮะดูมันยกฮะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม โอ้โหเกาะขา เฮ้ยนี่แน่มึงเอาอะเอาอะ เอาอะ เฮ้ย
เนี่ย
สวยนี่เอาสิเอาสิ
อย่าจับกูนะ
จับดิจับดิ
ว้ายกูเกาะแน่นเลย
กูดึงแม่งสองมือเลย เอาติดเลยทีนี้
เออโอ้โหเดี๋ยวเราใช้มันเหมือน
เดี๋ยว
อะไรสักอย่าง
มึงทำอะไรกันเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงทำอะไรกัน
เฮ้ย
บ้าเอ้ย
โอ้โห
เอาปล่อยไม่ได้อีกทีนี้เอา
โอ้โหแน่นแน่นพอรักเรามันช่างร้อนแรง
ครับโอ้มาทำกลางเปลวไฟเนี่ยนะ
แวบดิ
เฮ้ยเชี่ยเกือบ
แง่
มาไม่มีทางนี่แน่โอ้บวกกันมันมากฮะ เอ้ย เอาโคกผนัง นี่โอ้โหซัดกันมาซัดกันโอ้
โอ้โห
กระชากกันเลยทีเดียวนะ
สลบยาว
โอ้
ไม่ฟื้น นี่
มานี่มานี่
อะไร
เอ้ยเอามึงมายกกูได้ไงเอ้ย มา ตากูลากว่า แขนกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ไงเอาไงเอาไง
อันนี้นะ ต่อยแม่งเลย
นี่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 
โอ้โอ้อย่ารัดอย่ารัด
นี่นี่นี่ นี
โอ้โห่ โอ้
ยา
ไม่
สไลยา
นี่
ยา
เออ
ดาดาวิน ซาดาดา
เอ้ย
ตา
ว้าย โอ้ด่านนี้ช่างยาวนานมากครับ ตายคู่อีกแล้วฮะ
อาจารย์นั่นนั่นนอนอนเยเซเวทเวทเวท
เฮ้ย โอ้ยมันต่อยหน้า อ๋อแขนกูหักแขนกูหัก เฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยโดนน็อกเลยฮะล่วงเลยฮะโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ไม่เอา เฮ้ยกูจะให้มึงหมดแรงกูจะให้มึงสลบ โอ้โหบวกกันมันมาก นี่ มันตีกันคนละฝั่งเลยเฮ้ยไอ้สัส
เงียบ
โอ้โหจบแบบง่ายๆฮะ เล่นสนั่น
แบบ ว้า
เอาแล้วอันนี้ WWE
ว เออมีนี่มีจอด้วยมึงข้างบนนู่น
เลยครับผม ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
อ้าวแม่งมีโชว์เลือดด้วย
เอ้า
จะ
ตกเวทีตาย โอเคเข้าใจแล้ว
W วีเงียบ
ตกเวทีได้ โมนั่น เด้งเชือกเด้งเชือก ปึ๊บ เฮ้ยอย่าใช้ท่านั้น อย่า ไม่ล่วงกูจะไม่ล่วง เอา
แงะ
อู้ ยกกูแขนลอยเลย แขนกูหักแล้วฮะดูจากจอภาพนะช่างสวยงาม
นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มึงอย่าคิวกันไหมเปล่าเฮ้ย
ค่อยๆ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 
แรงกูจะหมดแล้ว โอเค ดิ้นดิ้นดิ้นก่อนดิ้นก่อนเฮ้ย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 ไม่เอาอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้น เฮ้ยหลุดมาได้ นี่เนี่ยไม่ยอมโอ้โหมันล็อกกูได้แม่นมาก มันจับกูได้แม่นมาก อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูดิ้นกูดิ้นกูดิ้นโอ้โห <laughs> เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
แย่ แย่
เป็นไรครับ มานี่ครับเดี๋ยวผมช่วย
แย่แย่
เอาจะดึงไป มาดับเอา มาดับ
เป็นดึงในเชือก
มาดับนี่
โอ้
ตาขาดเอา
โอ้
มาดับนี่เอา W W V นี
โอ้ยกูจะกระโดดให้มันรับกูทำไมวะเนี่ยเอามาดูมันเลื่อน
่
โอ้โหเลื่อนแบบโคตรชิวมากฮะ แดงจะหมดแล้วโอเค อ๋อ
แวบ
เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้โหมึงจะเหวี่ยงกูทั้งขาเลยเหรอ
นี่
โอ้ไม่ยอมให้กูไปด้วยนะฮะ
เอ้าโอ้ย
ฮึบ
เฮ้ยเอาจะเอาแหวสันแหวสันวะแวะนี่เอา
โว้ เอ้ยเอ้ย
ขอบคุณผสม
กูล่วงไปพวกกูตายเลยเหรอ โอ้โห
ถ้าออกจากเวทีแค่นั้นละเจ็บใช่ไหมเพื่อนนี
โอ้
่
โห
W W V
โอ้ โหมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ กระโดดให้มึงรับเฉย
แวะ
นั่นไงมันคว้าโอ้ยอีกแล้ว เอาแย่เอ้ยดิดดิดดิด โอ้โหง่ายเลยวะ
มันก็เอาแต่กูบ้างดิเนี่ย ต่อยกว่า กูเหลือตั้ง5ชีวิตชิวๆนี่
นี่ นี่
นี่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 
นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่น็อกเลยน็อก
นี่นี่
น็อก
อย่าจับกูอ้าวเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหายแวบ
ไม่ต้อง
อ้า
<coughs> ได้สูตรฮะได้สูตร
จะอ้าวพระจัก
นี่ไม่ยอม ไม่ยอม
กระตัก
ไอ เออเอาเซตเซตเซต
หาย
เซต
ลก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 
เซ
ลกลกแง
ต มึงไม่ต้องเข้ามามึงออกไปมึงไม่ต้องเข้านี่บวกบวกบวกหน้าบวกหน้าปล่อยปล่อยมึงจะปล่อยไม่ปล่อย
่ จับเลยจับจมูก
ตี ปล่อยโอ้มึงจับจมูกกูอยู่ ตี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 ต่อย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  ซ้ายขวาเย็บซ้ายเย็บขวา เหมือนกูจะหมดแรง ปล่อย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 โอ้ แรงกูชักจะหมด อ้าวอ้าวอ้าวยังไงยังไง
ชิบหายชิบหาย
โชคดีเพื่อน
เออ
<laughs> ถ้ากูแพ้ตายเลยเนี่ย
ห้าโด แน่แน่
โอ้จับโคตรลายเลย เอาแล้วเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเล่นกูอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ยอมไม่ยอม
จะไปหรือไม่ไป
ไม่มีทางเฮ้ย
นี่ต้องเอาอีกที
เอ้ย
วัด อ้าวทำอะไรกันวะ
เออ
เฮ้
เออ เออ เฮ้ยจบ หลุดมาได้หลุดมาได้
จ๊ะ นี่ ดีใจนะจ๊ะ
No
เฮ้
No No Oh
ติดอะไรวะ ติดสถานะโสดนี่นี่
โอเคโอเค เอ้ยกูบิน
นี่
มึงปล่อยกู
ใช้โยบ้างเลย
กูจะบินแล้วกูจะบินแล้ว เฮ้ยหลุดได้ เงียบ หลุดได้ มึงจะจับหำกูมึงจะจับหำกู
นี่
โอ้ยไปมึงจะจับดู มึงจับหำกูไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยกูจะบินแล้วโอ้ยโอ้ย
เนี่ย
อะ แล้วแขนมึงจะชิวไว้ป่ะแล้วตัวกูเป็นอะไรนะ <laughs> ขาติดอยู่นะฮะตอนนี้ฮะเขาเป็นคนสู้ชีวิตมากนะ
ซ้ำ
อ้าว
นี่เรียบร้อย สู้ชีวิตเหรอเจ๊
สู้ชีวิตได้ก็